ปิ่น เก็จมณีโพสต์อยู่กับลูกชายคนเล็ก เจ้าสมุทรหลังกลับมาอยู่บ้านกับแม่ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ยังมีผู้คนให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากสำหรับข่าวลือปิ่น เก็จมณี เจเจตริน เป็นคู่รักดาราดังเซ็นใบหย่ากันแล้ว แต่ณตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ถึงข่าวลือดังกล่าวทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างพากันคิดไปต่างๆนานาจนกระทั่งในเวลาต่อมาได้มีชาวเน็ตจับสังเกตนามสกุลของปิ่น เก็จมณีที่ได้ส่งพวงหรีดไปให้กับคุณแม่โบชยาดาในงานขาวดำซึ่งได้ส่งไปในนามเกตมณีพิชัยรณรงค์สงครามซึ่งเป็นนามสกุลเดิมของปิ่น เก็จมณีในขณะที่ทางด้านเจเจตรินส่งพวงหรีดแยกไปในนามเจตรินวัฒนศิลป์ซึ่งงานนี้ยิ่งทำเอาบรรดาขาเผือกสงสัยหนักว่าทั้งคู่อาจจะเป็นคู่รักเซ็นใบหย่าจริงๆตามข่าวและไม่เพียงเท่านั้นเพราะตอนนี้ทางด้านปิ่น เก็จมณี เจเจตรินได้ unfollow Instagram กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรียกได้ว่าความสัมพันธ์ในตอนนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยทีเดียวล่าสุดทางด้านปิ่น เก็จมณีได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอของลูกชายคนเล็กเจ้าสมุทรกลับมาอยู่ที่บ้านกับแม่โดยในคลิปสถานที่ที่ถ่ายก็คือบ้านของเจเจตรินและปิ่น เก็จมณีที่อยู่ด้วยกันอีกจ้าขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ